และสำหรับบูธ Honda นะครับในงาน Motor Expo เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรที่ดึงดูดใจเราได้บ้างนะ
ขวัญใจวัยรุ่นครับแบรนด์นี้
อ่าเดี๋ยวเราดูเลยดีกว่า ชอบคันไหนดูก่อนเลย Accord หรือ Civic
แต่ว่า
ที่ Civic สำหรับ Honda Civic เดี๋ยวดู โอ้โห ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดหกเก้า
ถูกมาก
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปี
บัตรเติมน้ำมันให้อีก สามหมื่น
Honda
Ultimate Care
Ultimate Care รับประกันบัตรไฮบริดสิบปีแล้วก็ฟรีแพ็กเกจเช็คค่าอะไหล่ห้าปีหรือ
ไฮบริดสิบปีสิบปีนะครับ
หนึ่งแสน กิโล บัตรน้ำมันอีก สามหมื่น นะ ก็ Honda Civic ก็ตอนนี้ถือว่ามีความเด่นนะ เพราะว่ามันเป็น อี เอช อี วี ก็จะเด่นในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน เท่าที่ผมลองขับดูผมก็ชอบในเรื่องของสมรรถนะด้วย เรียกว่าทั้งแรงทั้งประหยัดเลยทีเดียว แล้วก็คนที่เป็นสาย Honda วัยรุ่นก็ยังชื่นชอบและหลงไหลกับ Honda Civic อยู่นะ ราคาเต็มตอนนี้รุ่นนี้เป็นตัว อาร์ เอส หนึ่งล้านแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
อืม
อืม เดี๋ยวเราลองมาไล่ไล่ดูกัน
อ่ะพี่อย่างนี้ Civic เนี่ย อาร์ เอส นี่เท่ากับเป็น อี เอช อี วี เจนก่อนนี่คือ พันห้าร้อย เทอร์โบนะ
ไม่ มันมีทั้งสองรุ่นอยู่แล้วครับ
อ๋อ
มันมีทั้งอี เอช อี วี แล้วก็ พันห้าร้อย เทอร์โบ
ซึ่งผมผมอะงงตรงนี้นะ เพื่อให้พี่พี่กระจ่างแจ้ง
อาร์เอส
เมื่อก่อน อี เอช อี วี มันจะติดแค่นี้ แต่ไม่มี อาร์ เอส ตอนนี้กลายเป็น อี เอช อีวี
I
มี อาร์ เอส
อาร์ เอส มันจะเป็นรุ่นที่มีการแต่งพิเศษก็อย่างเช่นพวกเอ่อพวกกันชน
อ่า
พวกอุปกรณ์ตกแต่งที่เขาใส่เพิ่มมากขึ้นมา
อืม
อืม
ก็แปลว่ามีทั้งไฮบริด มีทั้งเทอร์โบ
ใช่
อ่า
ก็แล้วแต่เลือกแต่ว่ารุ่นเทอร์โบจะไม่มี อาร์ เอส ละตอนนี้
อื
อืม
ม กลายเป็นตัวนี้เป็นรุ่นท็อปแทน
ใช่
อ่าเราขยับขึ้นมาเหนือ
เนี่ยอย่างด้าน ด้านข้าง
หรูอีกนิดนึง
ก็ Accord ตัวนี้ก็เป็นรุ่น อาร์ เอส เหมือนกันเป็นตัว อี เอช วี ก็เป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ผมลองขับแล้ว ประหยัดด้วยแรงด้วยเช่นกัน แต่ว่าถ้าจะเอาสนุกเลยนะ feel ก็ยังชอบ Civic ก็ขับสนุกกว่า
อ๋อ
อ่า มันก็ออกแนววัยรุ่นกว่า แต่ว่า
กระฉับกระเฉงมาหน่อย
Accord มันก็จะแนวเป็นผู้ใหญ่สุขุม
อืม
ภูมิฐานกว่า
พอบ้านแอบซิ่ง
ก็ซิ่งได้นะซิ่งได้สบายเลยแถมประหยัดน้ำมันด้วยเพราะว่าจริงๆเคยทำตัวเลขต่างจังหวัดเนี่ยยี่สิบไปปลายสามสิบโลลิตรขับได้
อืม อ
หรือถ้าขับแบืบ
ม
ไม่ได้พยายามทำให้มันประหยัดมากก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโลลิตรขับได้
อือหือ
ในเมืองยี่สิบโลลิตรสบายสบาย
ประหยัดจริงครับ
ประหยัดจริงรถไซส์ขนาดนี้กินน้ำมันขนาดนี้ถือว่าประหยัดมาก
ประหยัดมากครับ ประหยัดมากครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอะถ้าคนยังไม่กล้าไปรถไฟฟ้าหรือว่า คนยังอยากสัมผัสกับรถน้ำมันไปไหนมาไหนไม่ต้องห่วงเรื่องการเติมเชื้อเพลิง
อ่า ไม่ต้องห่วงเรื่อง station charge
ใช่ เพราะว่ารถไฟฟ้าก็บางทีอาจจะไม่สะดวกในเรื่องการชาร์จการเสียเวลาใช่ไหมแต่อย่าง Accord เนี่ยมันเป็นไฮบริด ปั๊มมีทั่วประเทศอยู่แล้วไปไหนก็ได้
อ่า
เติมน้ำมันแป๊บเดียว
สบาย
ห้า นาที สิบ นาทีจบแล้ว
ไฮบริดอันเนี้ยเหมือนประมาณว่าเครื่องยนต์อ่ะ คล้ายๆเครื่องปั่นไฟ เท่าที่ผมรู้
คล้ายๆคล้ายๆการทำงานแบบนั้น แต่ว่ามันก็ยังมีการทำงานที่ทำงานร่วมกัน
อ่า
มีการเครื่องยนต์ไปส่งพลังที่เพลาด้วย
อืมโอเค
อ่าก็
ต่อด้วย เอช อาร์ วี
ไม่ใช่ คันนี้ ซี อาร์ วี
อ่ะ ซี อาร์ วีซี
อ่า
อาร์ วี อ่ะ ซี อาร์ วี อเนกประสงค์ครอบครัว นั่งสบาย นุ่ม
คันใหญ่ด้วยนี่
อืม
กว้างขวางคันใหญ่
ใหญ่จริงครับ เป็น ซี อาร์ วี ที่เจนตัวรถแบบดู ยาวมากกว่าเจนอื่นๆ
ใช่ ก็ถ้าใครชอบรถแนว เอส ยู วี ก็มี Honda ซี อาร์ วี เนี่ยแหละที่ ยังขายอยู่มาเป็นระยะเวลานานนะ
สิบเก้า นะครับ
หลายจะ
มา สิบเก้า เลยนะครับ แม็กขอบ สิบเก้า ฮะ ใหญ่จริง
ยางก็ใส่มิชลินมาให้ ไม่ได้แบบว่า
ยางดี
ยาง ไปอ่า
อ่าอ่ายางพรีเมียม
ซี อาร์ วี เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็น ตัวเอ่อเครื่องยนต์
โฟร์ wheel
อันนี้เป็นเครื่องยนต์เพียวๆ
ครับ
ไม่ได้ไฮบริด
พี่อย่างเงี้ย น่าจะเป็นพันห้าเทอร์โบนะ
ใช่เป็นเครื่องยนต์พันห้าเทอร์โบ
อ๋อ อย่างนี้เครื่องยนต์ไม่เทอร์โบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ
ก็ถ้าเป็นเครื่องยนต์เล็กครับเครื่องยนต์ downsize มันก็ต้องใช้เทอร์โบในการเพิ่มกำลัง
อ่าอัตราเร่งการแซง
มันปฏิเสธไม่ได้ อ่าเพราะว่าการใช้เครื่องยนต์ downsize ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบมาแบบนี้มันก็จะใช้เครื่องยนต์เล็กลงประหยัด แล้วก็มีสมรรถนะ
ไฮไลท์เลยอ่ะ
อ่า
ชอบ ไทยอา
ไทอาร์พระเอกที่ไม่มีวันจาง
ถูก ใครใครจะซื้อต้องรีบซื้อ แล้วผมผมขับแล้วนะ นุ่มด้วยครับ ผิดกับไทอาร์รุ่นก่อนๆนุ่มด้วยครับ
ใช่ ก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายสำหรับเจ้า Civic Type R ก็ แรงด้วยใช้งานชีวิตประจำวันได้ด้วยแล้วก็เป็นรถสะสมได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ แล้ว gen gen นี้จะเป็น gen ที่ยังเป็นน้ำมันอยู่
อืม
ต่อไปอาจจะเป็นน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้ารวมกันไฮบริดเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องรอดูแต่ว่าสิ่งที่มันเร้าใจก็คือ มันยังเป็นเกียร์ manual อยู่
อ่า บอกตำแหน่งเกียร์ที่หน้าจอด้วยนะพี่
อ่าเพราะรถเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็จะเป็นเกียร์ออโต้หมดแล้วขนาดรถสปอร์ตแรงๆก็ยังเป็นเกียร์ออโต้หมดแล้ว
อ่า ใช่ครับใช่ครับ คลัตช์นุ่ม ขับดี ขับเบา ตำแหน่งเกียร์บอกดีมากครับ บอกเลย
ก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายก็ถึงบอกว่ามันมีเสน่ห์ด้วยความเป็น Civic Type R ด้วยความเป็น Type R ด้วยความเป็นรถที่ยังมีความดิบอยู่ยังใช้เกียร์ manual อยู่ซึ่งเดี๋ยวนี้หายากแล้ว
หายากมาก หายากมาก
อืม
หายากมาก
ก็ถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะ ถ้าใครอยากจะซื้อไว้ใช้แล้วก็เป็นรถสะสมด้วยก็
แนะนำ Civic Type R ครับ
แฟน Honda ก็ไม่ควรพลาดนู่น
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Type R เขาเอาเข้ามาขายแล้ว Honda เข้ามาขายแล้ว
อืม โดยตรง
ไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องไปนั่งย้ายของกันเอง
อ่ามันก็มีรถย้ายของแล้วก็มี grey market เข้ามาแต่เนี่ย
ครับ
ถ้าผู้ผลิตเองอย่าง Honda นำเข้ามาขายเองบริษัทแม่เอาเข้ามาขายเองเราก็มั่นใจได้มากกว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างหลัง เป็น Civic Modulo Civic อี เอช อี วี นะครับ
อืม
อืม
ก็นี่ถ้าเป็นบนเวทีก็จะเป็น Honda เอช อาร์ วี นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์ณปัจจุบันนี้อยู่
ที่เขาเพิ่งเปิดตัวแล้วราคาไม่แพง
เป็นการ minor change แล้วก็มีการปรับราคาลงมา ก็เรียกว่าได้ของเยอะขึ้นแต่ว่าราคาต่ำลง
อืม ครับ อื
แถมว่าช่วงนี้มันก็ยังมีโปรโมชั่นอีก
ม
เพราะคุ้มถ้าใครเป็นแฟน Honda ใครอยากใช้รถประหยัดน้ำมัน ใครอยากใช้รถสมรรถนะดีๆ ผมว่า Honda เอช อาร์ วี ตอนนี้ก็เป็นรถที่ตอบโจทย์อยู่
ผมผมก็ใช้ เอช อาร์ วี นะครับ เป็นตัวเก่า จะ
เปลี่ยนไหม
ยังไม่เปลี่ยนใช้
โปรโมชั่นดีนะตอนนี้
ไม่ใช่ คือ เอช อาร์ วี เป็นรถที่ใช้ดีจริงๆ
อืม
ซ่อมก็ถูก maintenance ก็ถูก
อืม อืม
แล้วเป็นรถที่ตอบโจทย์ก็คือขนของได้ พาครอบครัวไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ประหยัดด้วยพี่
อ๋อ
love มากก็เลยแบบ ยังยัง love อยู่นะฮะ แต่ส่วนใครชอบหน้าตาแบบเก่าแบบใหม่ แล้วแต่เลย แต่จะบอกว่า segment นี้เป็นรถดีมาก
ใช่ ผมว่าไซส์มันขนาดกำลังน่าใช้งานในเมืองนะ
ใช่
ข้างหลังนั่งสบายใช่ไหมแล้วก็
เบาะเบาะพับเก็บได้
อ่าขนของได้
หายเลย อ่าขนของได้
อืม
อ่าพี่ซื้อ
ประหยัดน้ำมันคล่องตัว
ใช่ พี่ซื้อทีวี สี่สิบ นิ้ว ใส่กลับบ้านได้เลย พับเบาะ
พับเบาะ
อ่า
อืม
อย่างเงี้ย โอเค ใช้ดี
เดี๋ยวเราลองดูคร่าวๆในบูธนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ
แต่สีเขาสวยนะพี่ ดูว่าตรงหลังคาแปลกๆนะ สวยดี
อ่าคันนี้มีการแต่งโมดูโลด้วย
อ๋อ
นะ
นี่ Mugen
อืม
อี เอช อี วี Mugen
นี่มีสปอยหลัง
นี่ สปอยหลัง Mugen
แล้วก็บนหลังคาสองชิ้นเนี้ยที่เราเห็นละมูเก้น
อ่า
นะ ล้อด้วย
อ่าล้อก็เป็น Mugen สปอยเลอร์หลังสองชิ้น
อืม
ก็ต้องมีสปอยเลอร์
นั่นแหละก็มีหน้าหลังข้างน่าน่าจะมีหน้าหลังข้างแหละ รอบคันของมูเก้นนะครับ แล้วก็
ฝาครอบกระจกมองข้าง
ใช่
หล่อมาก
ก็คือตอนนี้แต่ง Honda หลักๆอ่ะถ้าอิงกับค่ายหลักนะ ก็จะมีทั้ง Modulo มีทั้ง Mugen นะครับ ในบูธเนี่ยก็มาดูได้เป็นไอเดียนะ
แล้วเราก็ปิดท้ายด้วย
ยังเรายังไม่ปิดท้าย ฝั่งเนี้ยบูธฮอนด้ารถเขายังเยอะอยู่
เราจะบอกว่า
นี่เรามาดูโปรโมชั่นของเขาก่อน
ขวัญใจวัย teen เนี่ยนี่นี่วัยรุ่นซิตี้
นี่ นี่ก็เป็นป้ายโปรโมชั่นเนี่ย มาดูเริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกมากนะสำหรับการเป็นรถไฮบริดนะตอนนี้
ครับ นี่แปลว่ามาสู้กับแบรนด์ จีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในราคานี้ แล้วได้คุณภาพเป็นญี่ปุ่น
อืมเนี่ยแล้วถ้าใครสนใจของแต่ง Mugen ของตัว เอช อาร์ วี เมื่อกี้นะครับ ก็มาดูป้ายราคาตรงนี้ได้นะ
อืม
front spoiler side skirt ข้างนะ มีสเกิร์ตหลัง ลองดูมีพรมพื้นไอของ Mugen ด้วย
อืม
ก็ถ้าชอบ นี่มีราคงราคาให้เรียบร้อยครับ Modulo Package ก็มีตรงนี้นี่ อยากแต่ง Mugen หรือ Modulo อ่ะมันก็มาดูได้นะครับ
โมดูโลกับมูเก้นต่างกันไงพี่
ก็สำนักมันก็แล้วแต่ไง
ก็คือแต่เป็น official ของ Honda ทั้งคู่ สำนักแต่งสำหรับ Honda ทั้งคู่ก็คือ Modulo
ก็ตอนนี้ Honda เอาเข้ามาแบบนี้ก็น่าจะเป็นทรงนั้นแล้วล่ะ แต่โมดูโลเขาอยู่กับ
ไม่หรอก
Honda ไทยมานานมากแล้ว
ใช่ใช่แล้วแล้วลูกค้าหลายคนก็เลยเรียกร้องมูเก้น
อืม
อืม
แต่ว่าอย่างคราวที่แล้วที่มาเขาแต่งโชว์เฉยเขาก็ยังไม่มีรายละเอียดของราคาของ Mugen มาให้ก็เหมือนแต่งโชว์เฉยแต่ว่าครั้งนี้มันมีราคามาให้ด้วย
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นถ้ามีราคามาให้ก็น่าจะสั่งกับทาง Honda ได้แหละ
เยี่ยมครับ
นี่ City ตัว พันห้า
City Turbo
เทอร์โบ เจ็ดสี่เก้า
ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ มี Honda Sensing แล้ว
มีแล้วมีแล้วยุคใหม่ใส่มาครบๆแล้วนะครับก็
อ่า อ่า มี Honda Sensing แล้วนะครับ
สำหรับรถเริ่มต้นของใครหลายๆคนนะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Honda ก็เนี่ยแหละครับมี City ที่ตอบโจทย์อยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวซีดานนะ ส่วนอันนี้จะเป็นแฮชแบ็กนะครับก็สีเทาแบบนี้แน่นอนว่า สายซิ่งรู้กันดีนะ
ชอบมากครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องพันเทอร์โบนะเนี่ยอัตราความประหยัดน้ำมันเนี่ยเคลมมาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กมลลิตรนะก็ถือว่าประหยัด ในเมือง สี่จุดหก ก็ประมาณสัก ยี่สิบ ต้นๆกิโลลิตรนะครับ
คืองี้พี่ ผมว่ามีคันหนึ่งสีขาว
อืม
รถประหยัดน้ำมันจริง แต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดลอยๆเนี่ยประหยัดในเมืองมาก แต่ถ้าพี่เหยียบซิ่งมากนะครับ
ประหยัดกว่าในเมืองอ่า
top speed เดิมๆผมเหยียบได้ร้อยเก้าสิบนะครับพี่
น่ะ
เดิมๆนะ ผมพูดเดิมๆเลยนะ
อืม
ร้อยเก้าสิบนะครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นรถที่สามารถขับขับให้มันประหยัดก็ได้หรือว่าถ้าต้องการใช้สมรรถนะมันก็มีให้เราใช้
จุดจ๊าดได้ใช
ถือว่าดีถือว่าดีนะแต่แฟน
่
Honda เขารู้กันอยู่แล้วล่ะสายซิ่ง ส่วนตัวก็ชอบนะ ตัวแฮชแบ็กเนี่ยมันดูแบบวัยรุ่นดี แต่ซีดานมันก็ดูแบบแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ
นี่
เนี่ยโปรโมชั่นเขาก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วย โอ้โห
อื ม
น่าสนใจอะ
ราคาน่าจับต้อง
ราคาไม่ได้สูงมากนะ แล้วก็มีโปรโมชั่นแบบดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี้ยผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับบูธ Honda นะ ใครที่เป็นแฟน Honda ก็ลองมาเยี่ยมชมดูนะครับสำหรับบูธ Honda ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เราได้ขนรถมาเป็นกองทัพเลยค่ะ มีรถมากกว่า สิบ รุ่นมาให้ทุกท่านได้เลือกตามไลฟ์สไตล์ของท่านนะคะสำหรับรถที่เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็น Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี ใหม่ ซึ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้นะคะ ก็ได้รับตอบเสียงตอบรับที่ดีจากตลาดมากๆ Honda ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ Honda อี เอช อี วี เอ่อ Honda อี เอช อี วี เนี่ยเป็นยนตรกรรมสปอร์ตพรีเมียมเป็น Compact Size นะคะ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนไฮบริดเนี่ยทำให้รถมีอัตราเร่งที่ดีมาก แล้วก็ประกอบว่ามีเอ่ออัตราอัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมนะคะ ลูกค้าขับตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเชียงใหม่เนี่ยด้วยน้ำมันเพียงถังเดียวเนี่ยสบายๆได้เลยค่ะ ครั้งนี้เนี่ย Honda อี เอช อี วี เราต้องการให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ง่ายนะคะ แล้วเปิดตัวด้วยราคาแนะนำรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเพียง แปดเก้าเก้า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของได้โดยง่าย โดยราคานี้จะอยู่ถึงแค่สิ้นปี หกเจ็ด นี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านรีบเข้ามาเป็นเจ้าของก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นเป็นราคาปกตินะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราอยากจะให้ลูกค้าได้ผ่อนน้อยๆนะคะ Honda อี เอช อี วี เนี่ยผ่อนเริ่มต้นด้วยโปรแกรม Double Smile เนี่ยเพียงแค่ แปดพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีของแถมมากมายนะคะ ปกติแล้วเนี่ย Honda อี เอช อี วี ก็จะมีเอ่อตัว Modulo ที่เป็นชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งก็คือจะเป็น Utility เสริมความอเนกประสงค์ แต่ครั้งนี้พิเศษมาพร้อมกับชุดแต่ง Mugen ชุดแต่ง Mugen ก็คือจะช่วยทำให้มีความภาพลักษณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ tough ขึ้นเอาใจแฟนๆที่เป็น เอส ยู วี อย่างแท้จริงนะคะ นอกจาก เอช อาร์ วี แล้วเนี่ย City ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในบูธของเรา City นี่เรามีพามาพร้อมแคมเปญหนักๆเลยนะคะ City เรามีให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นไฮบริดและเป็นเทอร์โบที่เป็นแฮชแบ็กแล้วก็เป็นรุ่นซีดานนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าโปรแกรม Double Smile เนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง สองพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือสามารถจะเลือกเอ่อดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะสำหรับคนที่สนใจรถไฟฟ้าว่า Honda มีรถไฟฟ้าไหม เรามี Honda อี เอ็น วัน มาโชว์ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อเป็นระบบเช่า ถ้าเกิดลูกค้าสนใจสามารถเช่าใช้ได้ ติดต่อสามารถติดต่อเอ่อบริษัทรถเช่าได้ทั่วไป แล้วก็ดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของเรา นอกจากนี้ยังมีแคมเปญเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ยขอให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda เพื่อมาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขาย แล้วก็หรือไม่ก็ไปที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ